指揮官様、ごきげんよう。問題があれば
Bonjour ผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ
私にお任せください。
กอมนะในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Yorktown อีกครั้งนะ ต้องบอกว่าอีกครั้งเลยคือตอนนี้ติด Yorktown มาก เพราะว่านั่นแหละ ด้วยความสามารถของพี่ Yorktown เขาเนาะ ส่วน Hornet เดี๋ยวจะ หาคลิปมาลงนะ เพราะว่าตอนนี้ Hornet ก็ ถ้าใน patch เนี้ย จุด13.2 เนาะหรือจุดหนึ่ง จุดหนึ่งเนี่ยHornet ได้ปรับแล้ว ซึ่ง ได้คลิปแหละเดี๋ยวจะหาเวลามาลง แต่ตอนนี้คลิปเต็มคลังเลยต้องขอเวลาสักครู่นะสักครู่ แล้วก็เนื่องจากว่าเกิดเหตุ ขัดข้องทางอินเทอร์เน็ตเลยไม่ได้ลงคลิปยาวเลย ก็เลยได้เพิ่ง ได้มาลงในตอนนี้แหละ อ่ะเริ่มแรกนะเรา ใช้ bomb เนี่ยแน่นอนครับต้องเลือกไปที่เรืออย่างดีๆเนาะเรืออย่างบางอย่างที่ได้เคยกล่าวไว้ว่า bomb ของ Yorktown เนี่ยคือ support CV support เนี่ย ไม่ได้เจาะเกราะได้ขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ แรงขนาดนั้นที่จะสามารถ ทำให้พวกเรือใหญ่กลัว เพราะงั้นเราก็ตีเรือเล็กไป อารมณ์เหมือนปูพรมอย่างเรือบริเตนเนาะ โอเค หยิบตอร์ปิโดมานะตอร์ปิโดเนี่ยคือ เราเปิดเครื่องบิน fighter กัน คิดไว้แล้วก็ออร์เกนไว้นะ โพเบด้าเปิดเครื่องบิน fighter กันชินโมนะ น่าแปลกนะ คือแมตช์เนี้ย tier 7หลุดมาทีมละลำเอง แล้วก็ tier 7เนี้ยไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทีมเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะ ดำดิ่งนะ เล็งเป้าไปที่ ไมส์นะ เอากลับเลย เล่นบอมต่อนะ ไปทางด้านของโอแลนด์ ไปไซส์ดีนะ ตอร์ปิโดโดน2ลูกนะ เครื่องบินตอร์ปิโดกลับมาไม่ได้สักลำนะไม่ใช่ปัญหาครับ ยังพอ แก้ไขได้อยู่ เพราะว่าเราสามารถเล่นเครื่องบิน Tactical วนลูประยะหนึ่งได้ และเมื่อกี้คือกองเรือมันหนาด้วยแหละไม่แปลกที่จะแตกหมด ซึ่งในระหว่างที่เรารอเรียกว่ารอเครื่องบิน ตอร์ปิโดแบบเยอะจนพอที่จะ แก้ขัดระหว่างที่แบบ ตี2ลูปโจมตี2ลูปได้เนี่ย เราก็สามารถเล่นเครื่องบิน Tactical ทั้ง2ชนิดแบบ วนลูปได้นานอยู่ แต่ก็อย่ารีบเล่นนะ ค่อยๆเล่น หาตำแหน่งดีๆ อย่างเช่นตอนนี้นะ เรา เห็น โอแลนโผล่มาอีกคือเมื่อกี้โอแลนออกไปเนาะแล้วก็เลี้ยวกลับเข้ามาใน site แล้วก็ โผล่ใน map เราก็มาโจมตีเลยแล้วกัน เล็งดีๆนะกด S นะ Air Brake นะ ได้3ลูกนะ 5,000 นะเกือบ 5,000 โอเคเลย ไม่แย่นะ
Achtung, melde Zielposition.
คือ drop ได้3ลูกเนาะใน12เนี่ยถือว่าไม่แย่นะเพราะว่า มัน drop เป็นแบบวงรีแนวนอนเนาะมันก็จะ drop ยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้ และก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่เท่ากับพวก bomb แบบ เลเวล ได้ทั้งโอแลนด์ได้ทั้งอีเดนเบิร์กนะโอ้โหทีมโอเคเลย tier 9โชว์ประสิทธิภาพนะ ความต่างชั้นของคลาของ tier นะ เล็งมานี่เราไม่ได้เล็งที่ไมส์นะเราเล็งเคียซาบนะเพราะเคียซาบเขามีเป็นไฮบริดซึ่งเป็นอันตรายต่อเรือ CV อย่างเรา2ลำนะได้มา4ลูกเพน3นอน1นะแล้วก็เซตไฟ1ไปแล้ว คือถ้าหาก rocket เมื่อกี้ไปโจมตีไมส์ได้ไหมแต่คือได้ครับแต่ว่า โอกาสโดนที่จะเยอะขนาดนั้นน่ะเทียบเท่าเมื่อกี้อาจจะน้อยมาก ด้วย เราก็หยิบ bomb มานะวน loop แบบนี้ ไปที่เคียซาอีกรอบนะเพราะว่า เคียซาขึ้นสูงด้วยทำให้เรามีโอกาสที่จะแบบ surprise shot ได้เรื่อยๆด้วย สปอตโพเวด้านะไม่รู้ว่ามีใครยิงได้ไหมแต่ช่างนะไม่ได้ใส่ใจนะเราใส่ใจที่เคียซานะเพราะเคียซาก็ ระหว่างนี้เขาคุณเธอเล่นเครื่องบินนะ drop ไปนะได้6ลูกนะ 9,000 นะ เคียซายิงด้วยสิยิงไปที่นางาโตะปิดไปเลยนะ นางาโตะขึ้นสูงด้วยนะ side D ได้นะเราเล่นทาง side D ได้นะมาถึงเอาเรือเราไปทางนั้นแทน แล้วก็กดดันเคียซากแล้วก็โมนาร์กนะเพราะว่า เคียซากเนี่ยคุณเธอไม่ได้หันหน้าหนีนะหันหน้าไปสู้อยู่ ซึ่งการกดดันก็คือการ spot นั่นแหละ แต่เราก็อย่างที่บอกครับเราเปิดเครื่องบิน fighter ให้ไม่ได้นะ เพราะว่าเครื่องบิน fighter ไม่ได้ spot นะ นอกจาก submarine กับเรือดีๆที่เครื่องบิน fighter ยัง spot อยู่ ก็ที่ได้กล่าวมาว่าเรือดีๆเนี่ยถูก spot เนี่ยเพราะว่ามีการ test กันอีกรอบหนึ่ง ว่ามัน spot อะไรกันแน่ ก็คือเรือดีๆก็รู้สึกว่าโดนด้วยนะ ก็อันนี้ก็ขอยังไม่ขอ confirm แล้วกันว่าดีๆโดนด้วย ก็ แต่ก็เป็นว่าเรือเล็กระวังไว้กันแล้วกันนะ หรือถ้าเราเจอเรือเล็กลอง spot ไว้หน่อยก็ได้ครับเผื่อ วางทิ้งไว้อะไม่เป็นไรหรอก Monarch นะMonarch เลือดประมาณนี้ไม่เกือบไม่ถึง 60,000 เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น Hoop A ซึ่ง Hoop A เนี่ยต่อจะย่ำแย่มากนะ ลำดิ่งนะ จะ diff นะ diff ได้นะ แต่ diff ยากเพราะว่าเป็นเครื่องบินSkyraider เป็นของ Midway เนาะแบบสต็อกจะ diff ยากหน่อย แต่ก็ diff มาให้ดูแล้ว ประมาณนี้นะ ได้มา4ลูกนะ เป็นไงฮะ โอ้โหจะตีรอบ3รอบที่3ของ squad นี้หน่อยพลาดเลยฮะ ได้แค่เหลือ1ลำไว้สู้นะ ไม่เป็นไรฮะหยิบ bomb มาอีกฮะ ไปเคลียร์ทาง site A นะ site A โดนโจมตีนะ แล้วก็ออร์เกนก็มีปัญหาอยู่ บอกนะว่า set smoke screen ไว้นะ มีคนยิงไมส์นะ ไปนะโดนปิดไปนะ เรือสากมีอยู่2ลำนะก็จะมีอีกลำหนึ่งที่เราจะ ต้องรีบปิดด้วยปัญหาเลยไอ้ลำแรกเนี่ยเราปล่อยไปได้นะเรือลำ2เนี่ยที่ยังปล่อยไม่ได้8ลูกนะ 10,000 นะ มหาศาลเลย ไปนะเคียวสากลำแรกที่เราไปเล่นกับคุณเธอไว้นะ ดีนะที่ ยังไม่มีใครมาเล่นกับเราแต่เครื่องบิน fighter นั้นเป็นของเคียซากหรือเปล่า ด้านซ้ายมือของตรงอ๋อ ที่ดันแคนก็ของเคียซากแต่ตีดันแคนไป เจ้าสากจุดเครื่องนะ เป้านิ่งนะ แล้วก็กำลังถอย เป้าง่ายเลยนะ เหลือเครื่องบิน fighter ไอเครื่องบิน attack 4ลำนะ โจมตีไปนะ ได้มา6นะ จาก8นะ ขอนะ มีคนขอให้เราเปิด spot ตรง H5 นะ H5G5 นะ เกรงว่าคิตาคาเซอยู่แถวนั้น ปฏิเสธนะ ผมไม่ทำให้นะ เพราะว่า ทำไปนี่คือแบบ เราตีไม่ได้อยู่แล้ว
Much obliged, Commander.
แล้วก็ไอ้ว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะคือคุณเธอขอไอ้นี่
光を見出そう。
อ้าวไฟเรา จะสัตว์โดนไฟเรานานนะ นึกว่าแก้ไปแล้วนะ เมื่อกี้ไอ้ว่าขอทั้งIntelligent Data แล้วก็ AA เนาะไอ้ AA ทำให้ <laughs> เราไม่สามารถทำได้สักอย่างนะ AA น่ะพอทำได้ครับ แต่เพียงแต่ว่า ทำไปเพื่ออะไร อันนั้นแหละปัญหาหลัก 2 คือเรา spot เนี่ย spot ได้แต่ spot อะไรล่ะ ในเมื่อไอว่าต้องยิงนั่นแหละไอโซนตรง site A ดี เพราะงั้นเราก็ deny ได้ครับ ยังขอนะ AA เนี่ยยังขอนะไอว่า เรา ถ้าเจออย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ปล่อยได้นะ ไปนะโจมตีโพเบด้าไปนะ ไม่รู้ได้กี่ลูกนะ มาดูกันนะ ได้4นะ เห็นกว้างงั้นเนี่ยก็ได้4แล้ว แต่ damage มันน้อย ไม่ได้เยอะนะ
Our victory is in sight.
ไป smoke ให้นะ
Set a smoke screen.
ว่าออร์เกนเนี่ยสามารถยิงถึงชานฮอต 43 ได้นะ
奴らに代償を払わせる。
แล้วมีโอกาสที่ชานฮอตถ้าเห็นออร์เกนนี้ออร์เกนอาจจะโดนเล่นส่วนได้ เราก็เลย smoke ไปให้คุณเธอก่อน ได้4นะ damage 4,000 เองนะเกือบ 4,000 pen 4 damage 4,000 นี่คือ แย่แล้ว เข้าใจเลยว่าเจาะไม่น่าเข้าแล้วหรือก็คือ ดาดฟ้าไหม้หมดแล้ว แต่ก็มีเหลือแค่วิธีเดียวก็คือเจาะดาดฟ้าให้ทะลุไปให้ได้นะ ซึ่ง ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากเกินขนาดนั้น สำหรับเรือที่มีเทนนิสทีมเนาะเราแค่เป็นเทนนิสทีม เจอคีฟนะปล่อยไปนะไม่เป็นไร อย่าไปโจมตีนะ อาดาทาระ โดนตอ3ลูกนะเน้นๆนะ แต่คิดนะ ล็อกเก็ต ไปนะได้5ลูกนะ จาก10นะแล้วก็โดนตอคิดไปอีก ซาโวที่2นะ พิตาคาเซนะปรากฏตัวนะ ต้องเคลียร์เองนะยิปโดนออร์เกนปิดไปนะคิตากับ เอล พาโซนิสนะแลกกันนะ มาที่ชานฮอนะเราไม่ไปเคลียร์ CV นะ CV มีทั้งพิชิดิวกับอาทังโงเป็นคนเล่นอยู่เนาะไปปล่อยไปแล้ว จบเกมแล้ว
勝利が平和をもたらすというのなら、私は。
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะเป็นแรงสนับสนุนให้พวกเราก็กดที่ลิงก์ Tipme ได้นะครับข้างล่างนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ